สายไฟขวางหน้าบ้านแบบไหนกันแน่ ที่ทำให้การเงินพัง วันนี้นะผมจะมาคุยกันในส่วนของเรื่องที่เขาเรียกเป็นปัญหายอดฮิตเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องสายไฟที่มันพาดผ่าน ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือร้านค้าก็ดีนะเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยมักจะกังวลว่าอะไรที่มันผิดแปลก หรือเขาเรียกว่ามองแล้วไม่สวยในสายตาเนี่ยก็มักจะจับโยงเข้ากับฮวงจุ้ยว่ามันกลายเป็นฮวงจุ้ยที่เสีย ซึ่งผมกำลังจะบอกว่ากลุ่มที่คิดแบบนี้มีทั้งผิดและถูก ซึ่งในส่วนที่ผิดหรือถูกเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของสายไฟที่พาดผ่านด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องสายไฟที่พาดผ่านหน้าบ้านเนี่ยมันจะส่งผลเสียกับฮวงจุ้ยไม่ได้อยู่ที่แค่มันเป็นสายไฟที่พาดผ่านที่ดูรก หรือดูมากเกินไปมันดูมีความสกปรกหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่ดูแค่ตรงนั้นนะ มันจะดูที่สายไฟที่พาดผ่านหน้าบ้านนะสายไฟส่วนนั้นมีส่วนไหนบ้างที่พาดผ่านแล้วไปคาบเกี่ยวกับพื้นที่ของตัวประตู ถ้าเขาเรียกว่าตัวประตูคุณยิ่งอยู่สูงนะ แล้วดันมีสายไฟที่พาดผ่านเนี่ย คาบเกี่ยวในส่วนของพื้นที่ของตัวประตูบ้านเมื่อไหร่ เมื่อนั้นนะสายไฟไม่ว่าจะรกจะมากหรือจะน้อยแค่ไหน ก็ย่อมส่งผลเสียกับฮวงจุ้ยบ้านของคุณแน่นอนนะ ซึ่งผลเสียในส่วนตรงนี้นะ ผลเสียมักจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องบ้านพักอาศัยก็ดี หรือจะเป็นร้านค้าก็ดี เมื่อไหร่ที่สายไฟที่พาดผ่านหน้าบ้านแล้วดันมาพาดผ่านในส่วนของเกะกะเขาเรียกพาดผ่านแล้วเกะกะในส่วนของตัวประตู นั่นคือสายไฟที่ส่งผลเสียกับฮวงจุ้ยบ้านของคุณ ซึ่งในส่วนตรงนี้วิธีแก้นะ หลายที่นะผมเจอวิธีแก้นะ แปลกสุดก็คือจะเจอเอาตัวเขาเรียกรูปปั้นไก่มาตั้งไว้บนระเบียงชั้น2 ผมก็ถามว่าเพราะอะไรนะ บางคนบอกเอ้ยไอตัวสายไฟเนี่ยมันเปรียบเสมือนหนอนนะ ก็เลยตั้งไก่เพื่อมาจิกหนอนให้มันหมดไปนะ แต่นะฮวงจุ้ยมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น ใครที่ตั้งไก่เพื่อมาแก้เรื่องสายไฟที่มันพาดผ่านนะ บอกได้เลยว่าไม่ได้ช่วยอะไรนะ แถมจะดูตลกด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้รีบไปเคลียร์ไก่ของคุณออกนะ ในเรื่องของสายไฟที่พาดผ่านนะ ก็คือการทำให้สายไฟนั้นนะเขาเรียกยกให้มันสูงขึ้นไปให้เลยแนวประตู หรือแนวความสูงของประตูของบ้านคุณ หรือเขาเรียกว่าถ้าไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้เลยนะ เพราะในส่วนตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของเทศบาล ถ้าไม่สามารถที่จะขอร้องให้เทศบาลจัดการเรื่องสายไฟให้ยกสูงขึ้นไปได้นะ เงื่อนไขต่อมาในส่วนการแก้ก็คือข้อที่2คือการใช้เหรียญโป๊ยข่วยนะติดเสริมติดแก้ไขที่ตรงประตูบ้านของคุณ หรือประตูร้านค้าของคุณได้เลย ถามว่าวิธีไหนดีที่สุด วิธีที่ดีที่สุดคือสายไฟหายไป ยกสายไฟให้สูงขึ้นให้เลยเหนือขอบประตู แต่ถ้าไม่สามารถทำได้อย่างน้อยคือคุณต้องใช้เหรียญโป๊ยข่วยในการแก้ไขในกรณีนี้นะ รีบรู้รีบแก้ไขนะ เพราะว่าในส่วนตรงนี้ส่งผลเสียเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นฝากไว้นะกับบทความดีๆที่พร้อมเสิร์ฟให้กับคุณในทุกๆวันนะ แล้วอย่าลืมนะฝากกดติดตามผมทุกๆช่องทางเลย แล้วหลังจากนี้เรามาเป็นครอบครัวแห่งความเฮงร่วมกัน เพราะความเฮงไม่เคยรอใคร รีบแก้ไขก่อนสายเกิน สวัสดีครับ